เคยเจอปัญหานี้ไหม ใช้สายชาร์จ แล้วเวลาดึงออกแล้ว ขั้วหลุดบ้าง หล่นบ้าง สายขาดบ้าง ปัญหานี้จะหมดไป นี่มีระบบใหม่ลองดู นะ เรียกว่าสายชาร์จระบบแม่เหล็ก สะดวกปลอดภัย และใช้ง่าย ใช้ได้ทั้ง iPhone Android และมือถือทุกรุ่น Type C หรือหัวต่างๆ ใช้ได้หมด แม่เหล็กแรงมาก หมุนได้ 360 องศา ดูนี่ไหม เดี๋ยวลองชาร์จกับ iPhone นะ เดี๋ยวลองต่อดูแล้วดูว่าความแข็งแรงของสายเป็นไง ยก iPhone 12 ได้สบายเลยไหมฮะ ตัวใหญ่สบายแข็งแรง หมายความว่าการยึดติดของ แม่เหล็กกับตัว ชาร์จ แข็งแรงแน่นหนาปลอดภัยนะครับ นี่ลองชาร์จดู ชาร์จได้สะดวกครับ ชาร์จดูง่ายๆดึงออกก็หลุดละเวลาจะใช้ก็ชาร์จเพราะฉะนั้นเวลาเราก็เกิดเผลอไปดึงกระชากหรือว่า ดึงมือถือออกจากเครื่องเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเนี่ยจะทำให้ เครื่องไม่เสียหายและสายไม่เสียหายนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูนะอันนี้เป็น iPhone ใช้สาย iPhone นะครับแปะเข้าไปแล้วก็เอาตัวชาร์จเสียบเข้าไปง่ายๆแค่นี้ครับไม่ยากเลย นะไม่ยากไม่ยากเนี่ย สะดวกปลอดภัยแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปใช้ในรถดูนะเนี่ยผมก็ติดตั้งทุกที่เลยในรถก็ติดเพราะว่ามันสะดวกปลอดภัยเวลาใช้งานก็ง่าย จะลองมาติดตั้งที่คอนโซลด้านหน้านะครับ เอามือถือมาวางปุ๊บจะชาร์จก็เพียงแค่เอาสายที่เสียบไว้เตรียมไว้แปะเข้าไปแค่นั้นเอง เนี่ยก็ชาร์จละ นะฮะเวลาเราไม่ใช้เราเลิกออกเนี่ยดึงออกได้เลยเราไม่ต้องไประวังอะไรดึงออกปุ๊บก็หลุดละ เนี่ย ดึงออกมาง่ายๆปลอดภัยเดี๋ยวลองดูแบบช้าๆนะดึงช้าๆดูว่าเป็นไงว่ามันปลอดภัยขนาดไหน เนี่ยพอ ลองดูช้าๆนะเห็นไหมค่อยๆหลุดไปเนี่ยปลอดภัยมากไม่มีอะไรมาเกี่ยวทำให้เสียหายเลยนะเดี๋ยวเรามาลองใช้กับมือ power bank ก็สะดวกเห็นไหมครับเนี่ยใช้ power bank เนี่ยเวลาจะชาร์จจะอะไรก็ถอดง่ายจะใช้ก็ แตะเข้าไปก็ชาร์จละ ชาร์จเสร็จแล้วก็จะเลิกใช้ก็ ดึงออกแค่นี้ก็หลุดละง่ายๆ เพื่อนๆท่านใดสนใจกดตะกร้าได้เลยครับขอบคุณครับ